นี่แหละครับภูมิใจนำเสนอมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังหน้าเมืองนั่นเองครับ
ค่ะ
อร่อยมากเป็นทีเด็ดของที่นี่ทุกคนต้องรู้จัก
แล้วมะม่วงนี่คือมะม่วงที่เราขายนี่คือมะม่วงอะไรคะ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ ซึ่งสามารถมีทั้งปีไหมคะน้ำดอกไม้ โอเค
ขอจานใหญ่มาเลยครับจอยิ้มตังค์ด้วยจานใหญ่เลยนะครับจานใหญ่เลยสองจานเลี้ยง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 
ป้าป้าโอเคได้ป้าป้าป้าไปนั่งไปนั่ง
ไป โอ้โหน่ากินมากผมซัดเลยนะ
อ๋อ หยุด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 อย่าเพิ่งถ่ายวิดีโอให้ก่อน นี่ค่ะเห็นสี่คนถ่ายวิดีโอเอาไป
เฮ้ย
พี่เต๋อถ่ายเลย
เดี๋ยวมันไม่สวยไงอย่าเพิ่งกิน
ไม่มันก็ไม่มีเราในเฟรมมาดิ
ก็ไม่ต้องมีมีแต่ผู้หญิงไงจะได้มีแต่สวยๆใช่ไหมคะอ่า
พี่จอยคิดถูกค่ะ
ครับ
เร็วๆเข้าเลยเราจะได้อัพโหลด Socialcam นะ เร็วสุดๆ ผ่าน สามจี พลัส
โอ้ชิ้นใหญ่มากอร่อยมากเลยค่ะ
ถ่ายไว้เลยนะ
ยังอ่ะยัง
อืม
ไหนชิมชิมข้าวเหนียวกัน
เฮ้ยเราหิว
ข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็หอมมากเลยเนาะ
อืม
จำได้ไหมครับที่เจบอกว่าข้าวเหนียวที่เนี่ยพิเศษตรงที่นุ่ม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเขานำมาจากดอยเชียงดาวเลยนะคือภาคเหนือเนี่ยข้าวเหนียวจะนุ่มกว่าครับและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับน้ำกะทิ
ทำไมคะ
น้ำกะทิเนี่ยเขาคั้นเองสดๆเลยและที่สำคัญนะส่วนผสมของมันเนี่ยมีทั้งน้ำกะทิจากมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็น้ำกะทิปกติแล้วก็ผสมน้ำใบเตยลงไปด้วย
โอ
เพราะฉะนั้นน้ำกะทิก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยด้วยใช่ไหม
้ โอ้แต่หอมเนาะ
จบ
นี่
เออ
ว่าที่เมื่อกี้ทานไปนี่แบบว่า
หอมเนาะ
เนาะ
ข้าวเขาแบบเป็นเม็ดสวยอ่ะแล้วหุงกำลังดี แล้วก็อย่างที่เต๋อบอกคือกะทิที่ราดอ่ะอร่อยเนาะคือหอมแล้วไม่ได้หวานมากอ่ะ
แล้วมะม่วงเนี่ยสุกกำลังดีด้วยนะ
หวานสุดๆอ่ะ
โอ้มันหวานมากแล้วกินกับข้าวเหนียวกินกับ น้ำกะทินี่แบบใช่เลย
ฟังเป็นไงคะ
ไม่อยากพูดค่ะเดี๋ยวหมด
เนี่ยเงียบเลยอ่ะ
กินค่ะ
พูดคุยถึงผลงานของเพลงฟังได้บ้างดีกว่าคือเพิ่งจะผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ไปเมื่อเร็วๆนี้เองเป็นยังไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
เอาเลย สนุกไหม
คือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราซ้อมแบบสองเดือนค่ะเต็มๆเลยแล้วก็แบบซ้อมถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันทุกวันเลย
ตั้งแต่ห้าทุ่มป่ะถึงเที่ยงคืน
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อเอาว่าโอ้ยซ้อมเยอะซ้อมเยอะ
ประทับใจอะไรบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
อืม
ก็จะเป็นแฟนคลับที่เขามาดูแล้วเขาก็เตรียมเหมือนแบบเป็น
เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้แบบเพลงสุดท้ายเขาแบบทำกระดาษแบบเขียนว่า be here for FFK อะไรเงี้ยแล้วก็เขียนแล้วก็ชูทั้งฮอลเลยก็แบบตกใจมาก
อ๋อเหรออ๋อเราไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้อะไม่รู้
เรานัดกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วประทับใจแขกรับเชิญพิเศษหรือเปล่า
อะไรแขกรับเชิญก็มีหวายกับไทม์ไทยไงคะ
อ๋อไม่ที่ที่มามอบดอกไม้
อยากรู้ความรู้สึกที่เราเห็นภาพค่ะที่แบบว่า ป้องเอาดอกไม้ไปให้แล้วพี่แบบจับแก้มแบบนี้ด้วย
ตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ คือแบบ คือพอเดินมาให้แบบคนก็กรี๊ดกันทั้งฮอลแล้วก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เออเอออย่างนี้แตะแก้มเฉยๆก็ก็เขินนะคะ
อ่าเป็นผลงานของน้องๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ใช่
แต่ว่าเปรี้ยวปากค่ะข้าวเหนียวมะม่วงของเราเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
คือถ้าไม่หยุดสัมภาษณ์นี่ก็คงจะหมดจานไปแล้ว
มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนรายการบ้าง
อ๋อบอกนี่เลยค่ะ
บอกบอกบอก
บอกว่าถ้ามาซื้อภายในวันนี้เนี่ย ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงครบ สองร้อย บาท
ได้ลดทันทีสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือ ยี่สิบ บาทนั่นเอง
คุณผู้ชมก็ลองมาชิมดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังนะคะ วิธีการมาค่ะ ก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทรามานะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามสวนบรรลุพงศ์ค่ะ อ่าละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเฟย์ฟางแก้วมากๆนะคะที่มาร่วมกับเราค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมนะครับก็สามารถมาตามรอยเปรี้ยวปาก check-in กับเราได้เหมือนกันนะครับ ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ไว้ครั้งหน้าเราจะพาไปไหนต้องติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ